สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามากินลาบพี่น้องซื้อเพิ่นมาดอกนี่เจ็ดสิบบาทนี่ลาบเหนียวๆนี่พี่น้องวะแซ่บนำกันแล้วนะ พุ่นนะ หลายหนึ่ง เจ็ดสิบบาทพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆครับคำใหญ่ๆ อืม ลาบวัว ลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียวอืม ครับพี่น้อง กินข้าวแลงครับ หกโมงแลงหกโมงครึ่งแล้วตอนเนี้ย อืม มีเสียงรถเสียงอย่างในเด้ออยู่ข้างทางพี่น้องบ่ได้เอาไม้มาวันนี้มาเติมกันครับคำใหญ่ๆ อืม ลาบเหนียวพี่น้องหวานเนาะ ทำยังไง <laughs> เจ้าข้าวเหนียวฮ้อน อืม เอาเนื้อคำใหญ่ คำใหญ่พี่น้องเว้ยโอ้เลยเนี่ย อืม ครับน้อง แบบเหนียว อืม ครับน้อง อืมโอ้ย คำใหญ่ ครับน้องครับ ร้านข้าวคั่วแข็ง อืม อืม เอาละพี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมเด้อครับกับปันปลา Channel คนรูปหล่อคนเก่าคนเดิมลากันไปเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ